รอ สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า
ฮัลโหล
ดังไหม ดังไปป่ะ
ดังไหม
โอเคไหม วัน สรรเสริญพระเจ้า
ฮัลโหล ดังไปไหม
กล้องไป เบาหน่อยครับ โอเค
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีพระเจ้าด้วยนะ อีกรอบหนึ่ง ครับขอบคุณ สำหรับพระเจ้านะครับและขอบคุณคณาจารย์และนักศึกษาทุกคนที่ให้เกียรติผมมานำนมัสการในวันนี้ แล้วก็วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมนำนมัสการที่สถาบันแห่งนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกที่นำนมัสการโดยมีเครื่องดนตรี มีกลอง มีเครื่องดนตรีไฟฟ้าด้วยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตก็รู้สึกตื่นเต้นนะฮะแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ตัวเองนั้น ได้มานำนมัสการผมเนี่ยเป็นคนที่
สรรเสริญพระเจ้า
แบบว่าการนมัสการเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับชีวิตผมในแต่ละวันในการเฝ้าเดี่ยวหรือว่านมัสการเนี่ยผมจะ
ฮาเลลูยา พระสรรเสริญ แม่
เทใจทั้งหมดเทจิตวิญญาณทั้งหมดเนี่ยที่จะสรรเสริญพระเจ้าและจะรู้สึกคล้อยตามอารมณ์ในเสียงเพลงนะบางทีถึงกับร้องไห้บางทีถึงกับดีใจสุดๆจนคนข้างๆแปลกใจ
แม่
<laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้านะให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ให้เรายกย่องสรรเสริญพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญองค์พระเยซูคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาขอพระนามของพระองค์นั้นเป็นที่เคารพรักสักการะบูชาของข้าพระองค์ทั้งหลายบนสวรรค์เป็นเช่นไรขอให้แผ่นดินโลกเป็นเช่นนั้นข้าแต่พระเจ้าขอให้พระนามของพระองค์นั้นเป็นที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะเคารพ
ที่
เป็นที่กราบไหว้เป็นที่ยกย่องเป็นที่ถวายเกียรติและถวายพระสิริแด่
และเราก็ต้อง สถิตเป็นพระองค์
พระเจ้าสูงสุดพระเจ้าขอพระองค์สถิตอยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายเปิดฟ้าสวรรค์ออกพระเจ้ารับการ
ทรง พระเจ้าเยซู พระองค์ สถิต
นมัสการรับการอธิษฐานทูลร้องขอจากพระองค์พระเจ้าขอพระองค์สถิตอยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ปกคลุมข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระสิริ
ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์จากเราเข้ามา ใกล้ชิดสนิท ด้วยการอธิษฐานด้วยการสรรเสริญ
พระสง่าราศีของพระเจ้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นสัมผัสถึงพระคุณความรักของพระเจ้าได้และขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นสัมผัสถึงสันติสุขที่เต็มล้นที่มาจากพระองค์พระเจ้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่นำบรรยากาศในการนำนมัสการพระเจ้าให้ทุกคนนั้นสัมผัสถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงนำนมัสการพระองค์ให้ทุกคนนั้น
พระองค์ทรงเป็น ให้เราเข้ามาหาพระองค์มาสรรเสริญพระองค์
เล่นกีตาร์ตีกลองและเล่น
ทุกๆลมหายใจที่สรรเสริญและยกยอพระองค์
เปียโนไปด้วยกันพร้อมเพรียงกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันถวายแด่พระองค์เพราะเสียงเพลงนั้นเป็นพลัง
เรา
อันพลังอันลึกลับเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะถวายเพลงสั่นสะเทือนถึงฟ้าสวรรค์พระเจ้าขอพระองค์ได้รับเกียรติสูงสุดจากข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยฮาเลลูยาขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ให้เรานมัสการพระเจ้าร่วมกันนะให้เรายืนขึ้น ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเป็นเสียงโห่ร้องถวาย เข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝี พระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่ ควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งอยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งหายใจจงสรรเสริญพระนาม จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเป็นเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งอยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งหายใจจงสรรเสริญพระนาม ให้ทุกสิ่งอยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกันฮาเลลูยา ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่ง หายใจ ลงสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงสร้างพวกเราขึ้นมาเพื่อที่จะนมัสการและสรรเสริญพระองค์ขอบคุณที่พระองค์ทรงสร้างโลกขึ้นมาอย่างสวยสดงดงามให้เราทั้งหลายนั้นดูแลและชื่นชมและสรรเสริญพระเจ้าในสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างทุกอย่างนั้นให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้ใช้มันร่วมกันให้มีประโยชน์สูงสุดและถวายเกียรติและพระสิริต่อพระองค์ ให้จิตใจของเรานั้น ถ่อมใจลง แสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้า ผู้ใดที่มีจิตใจที่แสวงหาพระองค์ก็จะพบพระองค์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ริชารยนามาตสีสันตรยนโมตุสุกีตระบยนามาตสียนามาตสี วิญญาณข้าแสวงหา พระเจ้าดุจดังกว่าน้ำกระหายหาน้ำทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็งทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์อาเมน วิญญาณข้าแสวงหา พระเจ้าดุจดังกว่าน้อยละวา หา น้ำอาเมน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญ พระองค์ ทรงเป็นโลก ทรงเป็นโลก ศักดิ์สิทธิ์เข้มแข็งอาเมนทรงเป็นผู้เดียวที่ข้า เทิดทูน สรรเสริญพระเจ้า ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา เพียงแค่ ที่อยากจะสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายในที่นี้ในสถาบันแห่งนี้ขอมอบจิตวิญญาณและร่างกายและหัวใจนี้มอบถวายแด่พระองค์ขอพระองค์ทรงลิขิตชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายตามน้ำพระทัยของพระองค์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ใน เวลา ของ พระคริสต์ หลวงพระคริสต์ ทรงลิขิตชีวิตของข้า ตามน้ำพระทัย พระทัยขอโปรดให้ข้าเรียนรู้ว่า ตราบที่ข้า เดินใน มา คา ดวงชีวาอยู่ในเวลา ของพระองค์ ในเวลา ของพระเจ้า ของพระเจ้า ทรงเฝ้าดู ชีวิตให้อยู่ในน้ำพระทัย พระทัย โอ้พระเจ้า ข้าขอ มอบใจ มอบถวายชีวิตทั้งกาย เพื่อจะได้ อยู่ใน เวลา ของพระองค์ ในเวลา ใน เวลา ของพระคริสต์ ของพระคริสต์ ทรงลิขิตชีวิตของข้า ตามน้ำพระทัย น้ำพระทัย ขอโปรดให้ ข้าเรียนรู้ว่า ตราบที่ข้า เดินใน มรรคา ส่วนชีวาอยู่ใน เวลา ของพระองค์ ในเวลา ของพระเจ้า ของพระเจ้า ทรงเฝ้าดู ชีวิตให้อยู่ในน้ำพระทัยอาเมนน้ำพระทัย โอ้พระเจ้า ข้าขอ มอบใจ มอบถวายชีวิตทั้งอย่าง เพื่อจะ ได้อยู่ใน เวลา ของพระองค์ เพื่อจะ ได้ อยู่ใน เวลา ของพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าให้เราอธิษฐานถวายตัวและชีวิตและร่างกายแด่พระองค์ให้พระองค์นั้นทรงครอบครองทั้งหมดทางชีวิตของเรา เวลานี้ร่วมกัน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงครอบครองชีวิตและจิตใจจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายให้อยู่ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์สถิตอยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายในแต่ละวันในทุกวินาทีนั้นจะหาแสวงหาชีวิตทำตามน้ำพระทัยของพระองค์สูงสุดเท่านั้นขอมอบถวายพระเกียรติและพระสิริแด่พระองค์สูงสุดฮาเลลูยาสรรเสริญขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนให้ตบมือสรรเสริญพระเจ้าร่วมกัน